สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ในคาบชั่วโมงของวิชา Maker นะคะ คุณครูจะพานักเรียนประดิษฐ์สิ่งของที่จากวัสดุเหลือใช้เนาะที่สามารถหาได้ภายในบ้านของเรานะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ค้อนตีตะปูค่ะ คัตเตอร์ กรรไกร เชือก ตะปู ตะปูจะมีหลายขนาดให้เราได้เลือกนะคะ เพราะว่าเราจะใช้งานแตกต่างกัน กระป๋องเบียร์หรือจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นแก้ว แก้วชาที่เราดื่มกันนะคะ ขวดจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ได้ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นไม้ค่ะ ไม้สำหรับใช้เป็นฐานรองนะคะ ขั้นแรกนะคะ คุณครูก็จะตัดขวดหรือกระป๋องน้ำอัดลมเนี่ยค่ะ อ่ะแล้วเราจะเหลือ เหลือช่องเหลือช่องไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำติดกับตะปูยึดกับตะปูกับไม้นะคะอ่ะคุณครูจะตัดขวดนะคะ ให้เป็นรูปทรงที่คุณครูต้องการ แต่ว่าเราจะเว้นไว้ในส่วนในช่องนึงเพื่อที่เราจะทำการยึด ยึดกับตะปูนะคะสำหรับชั้นป สาม ป สี่ นะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นไม้แล้วก็รูปแบบที่คุณครูได้ตัดไว้นะคะ สองแบบก็คือจะเป็นแนวตั้งแล้วก็แนวนอนค่ะ อ่ะเราลองมาเทสกันดูนะคะ จะเป็นรูปแบบนี้นะคะเรียน แล้วเราค่อยค่อยตีตะปูยึดแผ่นไม้กับขวดพลาสติกเข้าด้วยกันค่ะ คุณครูได้ยึดขวดพลาสติกแล้วก็ไม้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการ เอ่อ เป็นทำเป็นตะขอเกี่ยวเพื่อที่จะให้มันสามารถแขวนได้นะคะเรียน อ่า คุณครูมีเชือกนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการแขวน ก่อนอื่นเราจะต้องตัดเชือกก่อนนะคะ ตัดเชือกเสร็จ ตะปูค่ะ ใช้ตะปูในการยึด เสร็จแล้วนะคะสำหรับสิ่งประดิษฐ์ของชั้นป สาม แล้วก็ป สี่ นะคะ ในการทำตัวเกี่ยวกับเชือกนะคะนักเรียน นักเรียนจะต้องเว้น เว้นที่ว่างไว้เพื่อที่จะให้เชือกสามารถผูกได้นะคะ แล้วก็ถ้าของใครไม้มันบางแล้วตะปูมันโผล่นะคะ นักเรียนสามารถตีตะปูงอเข้าไปได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้เป็นอันตรายกับนักเรียนค่ะ และสิ่งที่หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ทำสิ่งประดิษฐ์เสร็จแล้วนักเรียนจะต้องมีสิ่งที่ต้องส่งคุณครูก็คือ หนึ่ง ชิ้นงานประดิษฐ์ของนักเรียนเอง แล้วก็ สอง วิดีโอการนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองว่า สิ่งประดิษฐ์อันเนี้ยชื่อว่าอะไร มีขั้นตอนการทำยังไงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้สามารถปลูกได้จริงๆ โดยให้นักเรียนเนี่ยเอาต้นไม้ใส่ไว้เลยนะคะ ปลูกต้นไม้จริงๆเลย แล้วก็ดูแลอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ในวันที่เราเปิดโรงเรียน ให้นักเรียนนำสิ่งประดิษฐ์แล้วก็ต้นไม้ของนักเรียนที่เรียนปลูกเนี่ยเอามาส่งคุณครูด้วยนะคะ